ปีนี้พม่าจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีไหมหรือว่ากัมพูชาจะไปเข้าข้างอเมริกามากขึ้นไหมหรือลาวเองก็จะล้มละลายหรือเปล่า
ประเด็นที่ที่ผมกังวลสำหรับพม่าก็คือว่าเราอย่าตกเป็นเครื่องมือ ซึ่งผมผมไม่บอกว่าเป็นประเทศไหนอย่างไร ในการยุให้เราไปขัดแย้งกับพม่า หรือว้าแดง ลูกคุณเซนมันไม่เหมือนลูกคุณทักษิณนะเนาะคุณมาเน็ตนี่เขาเขาเขามีประสบการณ์อยู่นาน แต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งนี่ท่านขาดประสบการณ์ในการบริหารบ้านเมืองเนี่ยมันก็อยู่ในมือพวกแวดล้อมซะส่วนใหญ่
คือผมสงสัยฮะว่าอยากจะรู้ว่าพลวัตของอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ในปีสองศูนย์สองห้า
อืม
เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมโดยเฉพาะสามประเทศที่รอบบ้านเราก็คือพม่าเขมรแล้วก็กัมพูกัมพูชาแล้วกันนะเขมรกัมพูชาแล้วก็ลาวเนี่ย
อืม อืมครับ
มันน่าจะมีผลกระทบ ต่อประเทศไทยเยอะหลายๆอย่างนะผมอยากให้ท่านลองลองมองดูว่าปีนี้พม่าจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีไหมหรือว่ากัมพูชาจะไปเข้าข้างอเมริกามากขึ้นไหมหรือลาวเองก็จะล้มละลายหรือเปล่าผมยังฟังข่าวมาหลายหลายหลายปีแล้วว่าจะล้มจะล้มไม่เห็นล้มสักที
อืม อืม
เป็นยังไงครับ
อืม
รอบบ้านเรา
คือเอาว่าด้วยด้วยพม่าก่อนพม่านี่ก็มีข่าวว่าจะมีจะมีเปิดให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
แต่ว่าไอ้การเลือกตั้งนั้นถ้ายังเป็น แนวเดิมที่ทหารยังคุมอยู่เนี่ยผมว่าฝ่าย ชนกลุ่มน้อยทั้งหลายหรือชาติกลุ่มชาติพันธุ์คงไม่ยอม เพราะว่ามันจะกลับไปสู่จุดเดิม คือมันมันห่างไกลจากข้อตกลงที่องซานไม่ใช่องซานซูยีนั่นในพลองซานทำไว้คือสนธิสัญญาหรือข้อตกลงปางโหลน นั่นก็คือให้แต่ละรัฐเนี่ยเป็นเหมือนออโตโนมี นะครับแต่ละชนกลุ่มแล้วก็
ครับ
มีรัฐบาลกลางนะครับเป็นเป็น Federation หรือ Confederation ก็แล้วแต่อันนั้นอันนั้นเป็นข้อตกลงเพราะงั้นถ้าจะเลือกตั้งมันก็ต้องเป็นเป็นในเทอมนี้ แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ง่ายนะครับแล้วตอนนี้จีนก็กลับมาหนุนรัฐบาลทหารพม่าแล้วแล้วก็ให้ทางทางฝ่ายโกกั้งโกเกิ้งก็เพลาๆไม่ไม่ไปไปไปรบกับรัฐบาล รัฐบาลก็มีเวลาหายใจ ประเด็นที่ที่ผมกังวลสำหรับพม่าก็คือว่า เราอย่าตกเป็นเครื่องมือซึ่งผมผมไม่บอกว่าเป็นประเทศไหนอย่างไรในการ ยุให้เราไปขัดแย้งกับพม่า หรือว้าแดงโดยโดยที่ที่ที่จะพูดโดยโดยภาพจุดเล็กนะครับเราต้องใช้ความอดทนอดกลั้นพอสมควรแล้วก็ต้องต้องใช้ใช้การเมืองนำอ่ะ ว่าจะทำอย่างไรก็ต้องว่าไปนั่นด้านพม่า ส่วนลาวเนี่ยฐานะเศรษฐกิจแย่จริงๆที่อยู่ได้ที่จีนพยุงไว้ นะครับถ้าจีนไม่พยุงแต่ว่ามันก็กลายเป็นที่ดินทั้งหลายนี่ก็ตกอยู่ในในในเหมือนกับสัญญาเช่าเก้าสิบเก้าปีของจีนเข้าไปเยอะแยะหมดละใช่ไหมเพราะงั้น การครอบงำของจีนมีอิทธิพลต่อต่อต่อลาวนี่สูง ส่วนกัมพูชาเนี่ย เขาพยายามเล่นเกมคือแตะนู่นนิดแตะนี่หน่อย คือพยายามจะลดบทบาทและปลดเปลื้องอิทธิพลของจีนในประเทศลง ทั้งที่เศรษฐกิจส่วนใหญ่แต่จีนก็คุมไม่เยอะ ถ้าไปที่พนมเปญเนี่ยที่ดินส่วนใหญ่หรือว่ากำปงโสมเนี่ยก็อยู่ในมือจีนซะเยอะนะครับ ก็มีเกาหลีบ้างสิงคโปร์บ้างแต่ก็จีนใหญ่มากกว่าครับ เอ่อทางด้านนั้นเนี่ยผมว่า เอ่อการเมือง เอ่อฮุนเซนเนี่ยเขาหรือลูกเขาที่เขาอยู่เบื้องหลังสนับสนุนเนี่ย เอ่อเขาเล่นเป็นอ่ะคงคงจะพาตัวรอดได้นะครับไม่ไม่ไม่ถึงกับการการเปลี่ยนแปลง เอ่อ ส่วนส่วนที่สำคัญที่เรา มองข้ามไม่ได้คือเวียดนาม
อือฮึ
แต่ทุกวันนี้เวียดนามนี่ก็มีการปรับเปลี่ยน ผู้บริหารระดับสูงเยอะพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควร ก็เริ่มหันมา เอ่อเรียกว่า neutralize คือจะเป็นกลางมั้งคือจับมือรัสเซียด้วยจับมืออเมริกาด้วยและก็ยังจับมือกับจีน แต่จับมือกับจีนเนี่ยอาศัยช่องทางคือความเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ นะครับเชื่อมโยงกัน เพราะงั้น โอกาสที่ที่เขาจะจะอยู่อยู่อย่างเอ่อคือการพัฒนา เนี่ยก็เป็นช่องทางสำหรับเวียดนามที่จะเติบโตขึ้นมาได้พอสมควร แม้ว่าจะมีข่าวเหมือนกัน propaganda ว่าคนเวียดนามก็พยายามจะหนีไปอยู่ยุโรปหนีอยู่อะไรเนี่ยนั่นมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคนที่จะหนีไปอยู่ต่างประเทศผมว่าในโดยภาพรวมแล้วเวียดนามเนี่ยจะเป็นจุดที่น่าสนใจทั้งการลงทุนและการพัฒนาที่จะเติบโตต่อไปแม้ว่าจะมีข่าวอีกเหมือนกันว่า
ใช่
ก็มีการคอร์รัปชันนะในเวียดนามพอสมควรแต่มันก็คงไม่ไม่เท่าของไทยมั้งผมคิดว่านะ
อืม <chuckles>
<laughs> แต่เราแต่ว่าเราจะเทียบเวียดนามกับสิงคโปร์มันคงไม่ได้ต่างกันครับเพราะงั้น
ใช่
เอ่อถ้าเรามองแบบกลางๆเนี่ยก็เวียดนามมันน่าสนใจแม้กระทั่งเรื่องการลงทุนคือประเทศเรามันมีปัญหาหลายด้านเรื่องจากระบบราชการด้วยนะครับและเรื่องคอร์รัปชันด้วยแล้วเนี่ยเราอยู่ เรียกว่าเอ่อ aging society คือยกผู้สูงอายุอ่ะ เพราะงั้นเนี่ย
ครับ
มันมันก็ขาดไอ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  power ทางด้านนี้ man power ซึ่งซึ่งคนรุ่นใหม่ๆเราไปเติมไม่ทันนะครับ
ครับ
แล้วก็ปัญหาอีกอันแรงงานระดับล่างเนี่ยเราก็ไม่มีแล้วตอนนี้ก็ต้องอาศัยพม่าซึ่งเราก็โวยวายอาศัยพม่ากับเขมรแต่ว่าถามจะทำยังไงถ้าไม่มีแรงงานตรงนั้นมาทดแทนเนี่ย
ใช่ อืม
คนไทยก็ไม่บรรจุไม่พอหรอกครับหรือว่าคนไทยก็ไม่อยากทำงานอย่างพม่าทำครับเพราะงั้นเศรษฐกิจไทยเอง
เห็น
ก็อยู่ในระยะที่ที่คุณธานีพูดก็ก็จำแย่แล้ว จะจะโตได้สองเปอร์เซ็นต์หรือสามเปอร์เซ็นต์ที่ผมว่าหืดขึ้นคอ นะครับแล้วก็มันก็แย่ลงไปทุกทีโดยเฉพาะระดับล่างเวลานี้แทบจะ เจ๊งกันไปเป็นแถวๆนะระดับล่างระดับบนเนี่ยเขาก็มีวิธีการพลิกผันหลายๆอย่าง แต่ถ้าสมมติเราเราในผูกพันเศรษฐกิจเนี่ยเราผูกพันกับทั้งจีนในเรื่องการค้าแต่ก็เรื่องตลาดการเงินเนี่ยเราผูกพันกับอเมริกานี่ ถ้ามันเกิดตลาดหุ้นอเมริกา collapse ลงเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็จะพังด้วยนะเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันอยู่
จริง จริง
นะเพราะงั้นเราก็ต้องระมัดระวังครับแต่สิ่งเหล่านี้ ผมเหนื่อยคือคือ คือคือลูกคุณเซนมันไม่เหมือนลูกคุณทักษิณนะเนาะ
ครับ
ต่างกัน นะคุณมาเน็ตนี่เขาเขาเขามีประสบการณ์อยู่นาน แต่ว่าเอ่อคุณอุ๊งอิ๊งนี่ท่านขาดประสบการณ์ในการบริหารบ้านเมืองเนี่ยมันก็อยู่ในมือพวกแวดล้อมซะส่วนใหญ่ ซึ่งก็ไม่มีเอกภาพ
อืม
นะการบริหารจัดการมันก็เลยเลยเลย
อืม
เอ่อ ยุ่งเหยิงไปหมดอ่ะ แล้วก็จับแพะชนแกะวุ่นไปหมดนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็ก็น่ากลัวนะสำหรับ
อืม ครับ
วิกฤตการณ์ของโลกที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงโดยเฉพาะความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี นะครับตรงนี้มันก้าวหน้ามากทีนี้ไปถึงขั้นใช้ เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ กับ พวกเครื่องอัตโนมัติเนี่ยมันจะสามารถเข้ามาแทนแรงงานได้เยอะ ทีนี้มันก็จะแรงงานที่ที่ไม่สามารถเข้าถึง เทคโนโลยีเหล่านี้จะกลายเป็น useless class ซึ่ง useless class นี่คุณจะทำไงอ่ะคุณจะเลี้ยงดูเขายังไงเรื่องถ้าถ้าเป็นเรื่องของสภาพสังคม มันจะเกิดคนตกงานว่างงานจำนวนมาก ในทุกๆที่ที่ที่ประชากรไม่สามารถจะปรับตัวแม้แต่ในสหรัฐอเมริกา ก็ตัวอย่างเวลานี้คนที่ไม่สามารถจะเข้าไปในกระบวนของการพัฒนาทางเทคโนโลยีได้เนี่ยก็กลายเป็นคน homeless คือไร้ที่อยู่ไร้บ้าน แต่เมืองไทยเราเนี่ย ถ้ามันมันถึงขั้นที่ว่าเราเอาเอาพวก เอ ไอ มาแทนเยอะๆเนี่ยคนว่างงานอีกจำนวนมากเนี่ย เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงเราจะสร้างรัฐสวัสดิการเหมือนที่พรรคการเมืองบางรัฐไอ้บางบางพรรคได้ประกาศไว้เนี่ยได้หรือในเมื่องบเหล่านี้เนี่ย เราจะเอามาจากไหนมันก็ต้องเก็บภาษีจากคนรวย แต่ว่าคนรวยมีอิทธิพลในทางการเมืองเนี่ยคุณจะเก็บภาษีเขามากขึ้นได้ไหมก็เหมือนสหรัฐอเมริกาเหมือนกันอันนี้ก็คือปัญหาที่จะต้อง เอ่อเราต้องพิจารณาอย่างเคร่งเครียดนะครับเพื่อเพื่อความอยู่รอดของชาติอ่ะ
เห็นด้วยครับ ตอนนี้เรา เราอยู่ในภาวะแวดล้อม หรือสภาพแวดล้อมที่ร่อแหลมมากในการที่เราจะประสบวิกฤตนะครับในปีนี้แล้วก็ปีหน้า ยังไม่เห็นทางออกเลย แต่ไม่เป็นไรครับเราก็
ได้
เราในฐานะคนไทยเราก็จะช่วยกัน ช่วยกันคุย ช่วยกันวิจารณ์นะครับ หาทางออกให้ประเทศไทย
ใช่
ยังไงก็อยากจะเรียน
ใช่
เรียนเชิญท่านอาจารย์สมชายมาวิเคราะห์ปัญหาโลกหลาย ๆ อย่าง อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกร้อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามอะไรต่าง ๆ นานา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านอาจารย์จะให้โอกาสและเว
ครับ
เวลาเรานะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์
ครับ
ดอกเตอร์สมชายวิรุฬหผลมากครับผม
ยินดีครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร